ยามีผู้สาวถามหาเจ้าเด้อไอ้บุญเกิดเว้านะแอปเปิลสวัสดีค่ะจากสาวนุชจ้าจอดทิ้งไว้ ฟังเด้อค่ะว่าซั่นจากแอปเปิลโอเคแอปเปิลพักสายตาพักสายตาว่าซั่นว่าหยอดตาก่อนว่าซั่นแอปเปิลว่าเอาหยอดหยอดหยอดซื้อยามาแล้วก็หยอดเดี๋ยวมันสิหมดอายุเด้อแอปเปิลทุเรียนดีจ้าว่าซั่นจากอ้ายไพบูลย์ค่ะ เอ้าสาวน้อย ไปลงคลิปว่าซั่นว่า เอาสาวน้อยไปลงคลิปโอเคจ้าแอปเปิลโอเคโอเค จัดไปจัดไป จัดไปอย่าให้เสียเวลาคือไอ้เกิดนั่นแหละอย่าให้เสียเวลา สาวใดล่ะว่าซั่นบ่าวเกิดเว้าเป็นตาดีใจแท้ล่ะว่าซั่นว่าจักอยากมีเมียเอาสาวใดล่ะบัดนี้บอกเอากันเด้ออย่าลงผู้สาวเพิ่นเด้อเดี๋ยวสิตีกันเด้ สาวนุชสาวนุชจากแอปเปิลจ้า พี่แนนน้องจูนสวัสดีค่ะกอดกอดจ้าจากน้องกูจูนจ้าสาวเล็กสาวเล็กว่าซั่นนะ <laughs> มีการหัวและมีการกระซิบกันอีกไอ้เกิดสาวเล็กสาวเล็กพะนะวะ ขอบคุณสิบสามล้านดวงตากับสามสิบ love ด้วยนะคะ ขั้นหนาวมาเอาผ้าห่มทางอุดรเด้อสาวแนนอุ่นๆว่าซั่นว่าพุ่นนะ <laughs> มีเวลาบ่น้อมีเวลานอนบ่น้อไอ้ไพบูลย์ สิเอาผ้าห่มให้เขาหั้นนะ เจ้าของก็มีเวลาห่มบ่บุหั่นนะแอปเปิลแอปเปิลจ้าจากน้องจูนจ้ากอดกอดจากสาวนุชจ้า อยากมีเมียพะนะว่าซั่นว่า อยากมีเมียพะนะขำพร้อมว่าซั่นว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องวันสวัสดีนะคะ น้องวันก็มาขอบคุณน้องวันหลายๆเด้อน้องจูนค่ะจากแอปเปิลนะคะ love ที่ยี่สิบเก้าจากน้องวันนะคะขอบคุณ love ที่ยี่สิบเก้าด้วยนะคะพี่วันพี่วันจากแอปเปิลจ้า สาวนุชสาวนุชบ๊ายบายจ้าจากพี่วันนะคะสวัสดีจ้าแม่เจ้านางสวัสดีค่ะแม่ก๋วยเตี๋ยวซิวเอา สวัสดีค่ะแม่ซิวก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ค่ะกอดกอดค่ะ ขอบคุณแม่สิวหลายๆเด้อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี แม่สิวก็มา ไอ้ไปบูญไอ้บุญเกิดจ้าตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วสั่งได้เลยสั่งได้เลยก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ก็มาแล้ววันนี้นะสาววันหน้าละอ่อนดีจ้าจากไอ้บุญเกิดจ้าแอปเปิลแอปเปิลจากพี่วันนะคะจากน้องวันนะคะ พี่ไปบูญไม่ไหวจ้าจากน้องวันจ้าอ๋อว่าซั่นว่าเราสิให้ไปหอม ไปหอมแก้มบ่าวเกิดค่อยลอยไปหอมแก้มเราประจำอยู่ว่าซั่นว่าอ้า อยากมีเมียก็ลอยไปแหมไปหอมแก้มสาวเล็กประจำอยู่พะนะว่า สาววันสาววันว่าซั่นว่าจากไอ้บุญเกิดพี่วันพี่วันดีค่ะจากสาวนุชนะคะ พี่วันพี่วันสบายดีครับจาก อยากมีเมียจ้า แม่ซิวก็เยี่ยวๆมาเลยแม่ซิวแม่ซิวก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ก็มาเฝ้าเฝ้าเฝ้าเด้อ เราลงก่อนเด้ว่าซั่นว่า เอาเฝ้าเด้อไล่ไล่กันไปเฝ้าเฝ้าเด้อเอาล้มก็จะลุกเฝ้าไปเราสิลงก่อนพะนะว่า แม่ซิวแม่ซิว เผลอโอ้ไอ้ไพบูลย์สิส่งเผลอสิส่งเผลอ แม่ซิวเผลอเผลอแซ่บดีจ้าว่าซั่นว่า แม่ซิวสวัสดีค่ะจากสาวนุชจ้า เล็กเพียงใจ เด้อายว่าซั่นว่าขำว่าซั่นว่าเอ้าเราขึ้นตอนนี้ติ เราขึ้นตอนนี้ติพี่เล็กเพียงใจน่ะ เราขึ้นตอนนี้หรือขึ้นตอนบ่ายไอ้เกิดบ่ได้ไปหาเราเลยได้หั่นน่ะ ไปบ่ทัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสาวนุชจากแม่ซิวจ้ากดกอดค่ะ แม่ซิวสบายดีครับจากอยากมีเมียนะครับ แม่ซิวครับแม่ซิวครับจากไอ้บุญเกิดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจักสามถ้วยแน่ กินตะแกงแกะอะไรจะกินก๋วยเตี๋ยวเด้ว่าสันว่าขอบคุณสิบสี่ล้านดวงตากับสามสิบ love ด้วยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้อง เราก็อยู่ด้วยกันมาสี่สิบแปดนาทีได้พอดีแล้ว อีกจักหน่อยเนาะ อีกจักน้อยอีกจักหน่อยสวัสดีจากคุณไพบูลย์คนหลังเขากอดกอดจากแม่สิวนะคะ พี่ไปก่อนเด้อว่าสันว่าจ้าพี่จีเดินทางปลอดภัยนะคะพี่จีขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะมาให้กำลังใจเจ้านางเด้อพี่จี พี่จีปล่อยพี่เมียบ่นี่วันนี้นะปล่อยไหมคะปล่อยไหม ถ้าไม่ทันก็เข้าหลังเด้อพี่จีจ๋า ขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังใจนะคะพี่จีเดินทางปลอดภัยเด้อพักผ่อนเด้อพี่จีก็นอนดึกนอนดื่นเหมือนกันพี่จีก็พักผ่อนด้วยนะถ้วยทองจากสาวนุชจ้า เล็กเพียงใจกับหอม ได้อยู่เป็นบางมื้อ อุ้ยว่าซั่นว่าเดี๋ยวสิไปอยู่ว่าซั่นว่าอยากมีเมีย <laughs> ระวังเราสูนเด้อ เข้าบ่ถึกเราสูนเด้อพี่เล็กเพียงใจนะระวังแล้วเจ้าเราสูนใส่เจ้าเด้อ บางเทื่อก็เราก็บ่บ่อันนั้นได้พี่เล็กเพียงใจแล้วบ่ให้หอมเด้เจ้าต้องเข้าให้เป็นเด้ออยากมีเมียเด้อจังสิได้หอมเรา เส้นเล็กน้ำใสหนึ่งจ้าแม่ซิวจ้าจากไอ้ไพบูลย์เด้อเอาสั่งสั่งสั่งเข้าไปขายดีๆเด้อแม่ซิวเด้อ เอาให้ได้ชั่วโมงนิด